สนับสนุนโดย
TQM 1737 ง่ายประหยัดครบวงจร
TQM ที่ปรึกษาประกันภัย
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Diary Art Show ค่ะ กับโยกาจุลโลบนค่ะ รายการที่จะต้องพาคุณผู้ชมไปพบกับนิทรรศการศิลปะดีนะคะ ทั้งในและต่างประเทศค่ะ และเทปนี้นะคะเป็นเทปพิเศษสุดยอดค่ะ เรื่องราวจะน่าสนใจแค่ไหนต้องติดตามโยไปภายในรายการค่ะ
Years, nothing new. Flashback, worn nights, almost left behind. Suitcase of memories. Time after sometimes you picture me, I'm walking too far.
ก็รู้สึกดีใจที่ได้มีโอกาสที่จะได้เจอแล้วก็ร่วมงานกับน้องเหมือนเป็นวงการศิลปะกับวงการนักแสดงอะค่ะคือเราไม่ได้คิดว่าเราจะได้อะไรแต่เราคิดแค่ว่าเราจะทำอะไรได้บ้างที่จะให้คนอื่นนะคะ
ตื่นเต้นค่ะ อยากเห็นมากเลยค่ะ จริงๆสไตล์ของพี่ก็แบบว่า สไตล์ก็แค่สไตล์ก็แบบเจ๋งแล้วอะค่ะ ตื่นเต้นอยากเห็น
ตัวพี่คิดว่าคือได้มีโอกาสเจอน้องก็คิดว่าคงต้องปรับตัวงานของพี่ที่มันค่อนข้าง action ให้มันแบบมีความนุ่มนวลขึ้นเพราะว่าน้องเขาเป็นคนน่ารักมากแล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะด้วยที่เราต้องปรับให้เป็นน้องเขาอะค่ะ
After my picture fades and darkness has turned to gray, watching through windows, you wondering if I'm okay.
เมื่อกี้นี้ได้ดูผลงานของพี่อัญชลีค่ะ แล้วรู้สึกว่าโอ้โหแบบเจ๋งมากเลยค่ะ ชอบมาก ก็รู้สึกดีใจค่ะที่เราได้มาร่วมทำอะไรดีๆด้วยกันค่ะ
If you're lost, you can look and you will find me. Time after time. If you fall, I will catch you, I'll be waiting. Time after time.
ย่าขอฝากนะคะสำหรับโครงการน้ำใจไม่มีวันหมดนะคะที่จะเกิดขึ้นเดือนธันวาคมนี้ก็ฝากทุกท่านนะคะมาร่วมทำบุญด้วยกันค่ะ
If you fall, I will catch you, I'll be waiting. Time.
ขอขอบคุณ
TQM 1737 ง่ายประหยัดครบวงจร
TQM ที่ปรึกษาประกันภัย